อันตรายของการไม่ฟังใคร ทุกท่านครับธรรมชาติของผู้คนบนโลกใบนี้ เกิดมาควรต้องฟังคนครับ เด็กน้อยเกิดมาเขาฟังพ่อแม่ นักเรียนนักศึกษาต้องฟังครูบาอาจารย์ นักกีฬาต้องฟังครูฝึกโค้ช ผู้เข้ารับการอบรมต้องฟังวิทยากรผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ ผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมต้องฟังพระ พระอาจารย์ นายทหารนายตำรวจต้องฟังครูฝึกสอน เจ้าหน้าที่พนักงานต้องฟังผู้นำของตน ฝ่ายขายต้องฟังลูกค้า ผู้จัดการผู้อำนวยการ ข้าราชการต้องฟังผู้บังคับบัญชา นักการเมืองต้องฟังเสียงของประชาชน ดังนั้นคนทุกคนจึงต้องฟังกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คู่ครองจึงต้องฟังเสียงของคนรักอยู่เสมอ คุณค่าแห่งการฟังคำคนนั้นก็คือจะทำให้เราได้แง่คิดและมุมมอง ในหลายๆ ครั้งเรื่องราวดีๆผ่านวาจาของผู้คนในสังคม แต่ก็มีผู้คนมากมายที่เป็นคู่สนทนาหรือผู้ที่อยู่ในสังคมนั้นไม่เคยสนใจที่จะรับฟังคำใคร แต่การที่เรานั้นฝึกในการฟังถ้อยคำของผู้คน จะมีมุมมองเกิดขึ้นใหม่ๆได้แง่คิดทำให้เกิดสติครับ ต่อมาเป็นการเตือนสติทำให้ไม่ประมาท มีถ้อยคำมากมายของพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์นะครับผู้รอบรู้กูรูทั้งหลายถ้อยคำเหล่านั้นมีคุณค่ามากๆเป็นการเตือนสติทำให้เรานั้นไม่ประมาท ต่อมาครับการฟังคำคนทำให้เราได้รับรู้ได้ความรู้ได้วิธีการใหม่ๆเกิดการขยายตัวของมิตรภาพ ถือเป็นการรักษาสัมพันธภาพ จะทำให้เกิดช่องทางใหม่ๆและโอกาสในการประกอบธุรกิจและการดำเนินชีวิต คุณค่าแห่งการฟังคำคนเป็นการเสริมสร้างศักยภาพด้านการพัฒนาตนอีกรูปแบบหนึ่งนั่นคือฝึกฟัง และสิ่งที่ตามมาครับนั่นคือเกิดองค์ความรู้ สามารถเสริมสร้างทัศนคติที่ดี นำไปสู่การปฏิบัติจนเกิดแนวทางกลายเป็นทักษะและเหนือสิ่งอื่นใดจะเป็นการสร้างนิสัยของผู้ที่เจริญ ดังนั้นการไม่ฟังใครจึงอันตรายต่อการดำเนินชีวิตแต่ถ้าฟังแบบไม่คิดก็พินาศย่อยยับ จึงหมั่นควรพิจารณาและนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาส่งมอบวันนี้ขอทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต อันตรายของการไม่ฟังใครมีจริงครับ